สวัสดีครับนี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง คุยกับเผด็จการเมียนมา สื่อต่างชาติชี้สร้างความชอบธรรมพวกรัฐประหาร สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไทยให้เหตุผลในการเป็นเจ้าภาพจัดการเจรจาที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมอีกครั้งกับเผด็จการทหารเมียนมา โดยกล่าวว่าการเจรจาเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องพรมแดนประเทศแม้ว่านักการทูตระดับสูงของประเทศเพื่อนบ้านสำคัญสำคัญในอาเซียนจะรักษาระยะห่างจากความพยายามดังกล่าวของไทยก็ตาม ทั้งนี้นายพลกองทัพเมียนมาถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการประชุมระดับสูงของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 10 ประเทศอาเซียน นับตั้งแต่การเข้ายึดอำนาจในการรัฐประหารเมื่อปี 2564 และการเดินหน้าใช้ความรุนแรงต่อประชาชนและกองกำลังปฏิวัติต่อต้านการทำรัฐประหารของกองทัพเมียนมา สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานชี้ถึงหลักฐานการส่งคำเชิญที่ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวว่ารัฐบาลไทยชุดปัจจุบันที่กำลังจะหมดวาระลงจากอำนาจที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพได้เชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในชาติอาเซียนรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมา เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อเสนอของกลุ่มที่จะดึงเมียนมากลับมามีส่วนร่วมอีกครั้งอย่างเต็มที่ในระดับผู้นำนักวิจารณ์ต่างมองกันว่าการประชุมในเมื่อวานนี้ของไทยเป็นการบ่อนทำลายแนวทางของอาเซียนที่เป็นหนึ่งเดียวต่อวิกฤตเมียนมา โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่แผนสันติภาพ อันได้ทำการตกลงไว้กับเผด็จการทหารเมียนมาเมื่อ2 ปีก่อน แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไทยซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารกล่าวว่าการพูดคุยโดยตรงเป็นสิ่งจำเป็นในการปกป้องประเทศไทย เราทนทุกข์มากกว่าคนอื่นเพราะประเทศไทยมีพรมแดนทางบกและทางทะเลยาวกว่า 3,000 กิโลเมตร ประยุทธ์กล่าวกับผู้สื่อข่าวนั่นคือเหตุผลที่การเจรจามีความจำเป็นไม่ใช่เรื่องของการเข้าข้าง ก่อนหน้านี้นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยกล่าวว่าวิกฤตของเมียนมากำลังสร้างปัญหาผู้ลี้ภัยและส่งผลกระทบต่อการค้า เราพูดได้ว่าไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ต้องการเห็นปัญหายุติโดยเร็วที่สุด ดอนกล่าวกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS พร้อมย้ำว่าประเทศอาเซียนอื่นๆควรจะขอบคุณเรา แหล่งข่าว2รายที่รู้เรื่องการประชุมระบุกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า ตานสวยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่ได้รับการแต่งตั้งจากเผด็จการทหารเมียนมาเข้าร่วมการเจรจา ทั้งนี้จากแหล่งข่าวที่มีข้อมูลอีก2แหล่งระบุว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์บรูไนอินโดนีเซียเวียดนามและกัมพูชาไม่ได้เข้าร่วมการประชุมนี้โดยบางส่วนส่งผู้แทนระดับล่างมาแทนและนอกเหนือจากเมียนมาและไทยเป็นเจ้าภาพแล้วมีเพียงลาวเป็นประเทศเดียวที่ส่งนักการทูตระดับสูงเข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้องค์กรสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในกลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชน เรียกการเจรจาในครั้งนี้ที่ประเทศไทยจัดขึ้นว่าเป็นการทรยศต่อชาวเมียนมาและเป็นการดูหมิ่นเอกภาพของอาเซียน ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ